รัสเซีย อเมริกา จีนนะคะ เขาจะมีสิ่งที่เป็นแรงจูงใจอะไรที่ถึงขั้นว่าจะต้องนำประเทศและโลกเข้าไปสู่สงคราม
เอาสหรัฐก่อนเพราะว่าเข้าใจง่ายหน่อย สหรัฐเนี่ยจะเข้าสงครามทีหลังเสมอ ชนะมาสองครั้งนี่เข้าทีหลังเขาเขาเขาตีกันจนอ่อนเปรี้ยเพลแรงมาแล้ว ไอ้ทีนี้มาทางรัสเซียกับจีนมีสองคู่ที่เหมือนกันอย่างหนึ่งมีความฝัน ของรัสเซียเนี่ยปูตินก็เป็นความฝันส่วนตัวเขาเพราะเขาอยู่สมัยโซเวียตเก่าเป็นสายลับอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเขาก็ฝันว่าจะกลับไปเป็นสหภาพโซเวียตเดิมรัสเซียเขามองว่าถ้าจะสู้กับตะวันตกได้เนี่ยเขาต้องใหญ่ แต่ความคิดอย่างนี้เนี่ยก็ทำให้ท่านสีฝันฝันว่าจะกลับเป็นเบอร์หนึ่งของโลกใหม่ เพราะสมัยก่อนจีนเป็นเบอร์หนึ่งของโลกจริงๆ
ดังนั้นมุมมองท่านพงศกรสหรัฐเขาจะไม่เป็นฝ่ายเริ่ม
พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกแต่กวนนะ กวนมันเหมือนเริ่มไหม
ค่ะ
ไม่ถึงจุดที่จะต้องทำอะไรอ่ะ
อืม
เป็นการบีบให้คุณต้องออกตัวก่อนแล้วคุณก็คุณก็พลาดแต่เมื่อไหร่ที่คุณ
ค่ะ
ล้ำเส้นปั๊บเนี่ยก็คือบุกเขาปั๊บเนี่ยนั่นแหละมันเริ่มมีปัญหา
ตั้งใจจะชวนท่านพงศกรคุยเรื่องของปัญหาความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์นะคะ ในเวที World Economic Forum ที่ดาวอสเนี่ยคุยกันเรื่องนี้เป็นหัวข้อใหญ่ บอกว่า
ได้
สอง ตัว ซี ที่เป็นความเสี่ยงที่สุดของโลกตอนนี้ก็คือเรื่องของ climate และก็เรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
conflict นะคะ
อืมอืม
เรื่องของความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์เราเคยคุยกันอยู่บ่อยครั้งว่ามันยังดูเดือดอยู่ในหลายพื้นที่นะคะ
ครับ อืม
ขนาดนักเศรษฐศาสตร์บอกว่ามากกว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่กดดัน แล้วก็มีผลกับการที่ทำให้เศรษฐกิจโลกอ่อนแอลงนะคะ
อืม
ทุกๆครั้งมันต้องมีคำถาม หลังจากที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นมาว่ามันจะลุกลามไหม จะกลายเป็นสงครามโลกหรือเปล่านะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดุเดือดกันหลายจุดตะวันออกกลาง รัสเซียยูเครนนะคะ จุดไต้หวันเราก็ต้องระมัดระวังใกล้บ้านเรามีเมียนมานะคะ สงครามโลกครั้งที่สามในมุมมองท่านพงศกร มีความเสี่ยงจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
คือถ้าจะเทียบกับระหว่าง climate กับเรื่อง conflict จนถึงสงครามโลกเนี่ยนะ climate มาก่อนเพราะตอนนี้ก็เจอกันอยู่รอบต่อไปก็จะเป็นเรื่องน้ำเยอะใช่ไหม
ค่ะ
ลานีน่าหรืออะไรสักอย่างใช่ไหม อันนี้ก็คือปัญหาของโลกเพราะว่า มันมีเรื่องเศรษฐกิจมาปนอยู่เพราะว่าประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้องกับด้าน โลกร้อนเนี่ยเขายังไม่สามารถตกลงกันได้ในเรื่องการปล่อย ปล่อยแก๊สปล่อยอะไรต่างๆที่เป็นอันตรายทำให้คนเราเนี่ยเรียกว่าเหมือนต้มกบอะตายช้าๆแล้วก็มลพิษต่างๆ พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเงี้ยที่เราเกิดทุกวันเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดจากเศรษฐกิจทั้งนั้นอ่ะเช่นว่า ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มากเกินไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวมากเกินไปไปให้ประเทศเพื่อนบ้านเขาปลูกมันก็มีภัยมาถึงคนไทย รวมถึงค่าใช้จ่ายด้าน ด้านรักษาพยาบาลอะไรต่างๆนั่นก็ส่วนหนึ่งละซึ่งมันเกิดตลอดเวลานะครับแต่ถ้าถามว่า สงครามจะเกิดถึงขนาดสงครามโลกไหม ผมมักจะฟันธงอยู่เสมอว่ายังไม่ใช่ยังไม่ถึง เราค่อยอธิบายว่าทำไมถึงไม่ถึงหรือยังไงนะครับจะคิดว่าสงครามระดับ ระดับต่ำหรือการก่อการร้ายเนี่ยยังจะมีอยู่ก็ต้องเข้าใจว่าในโลกเราเนี่ยตอนนี้มันมีการสู้กันที่เขาเรียกว่า Clash of Civilizations ก็คือการปะทะกันระหว่างอารยธรรมสองอย่างคืออารยธรรมตะวันตกกับอารยธรรมอื่นพูดให้ชัดๆเลยก็ได้มีเรื่องการเงินเรื่องการค้าเรื่องการทหารนะครับเรื่องการเงินก็จะมีการรวมกลุ่มพวก บริกส์ นะครับมีการพยายามที่จะมีการ อย่างภายในของระหว่างจีนและรัสเซียเนี่ยพยายามจะสร้างระบบการโอนเงินที่ไม่ใช่ สวิฟต์ อย่างนี้เป็นต้นพยายามจะสร้างขึ้นมานะครับเรื่องของค่าเงินหรือการที่จะมีปริมาณเงินหยวนเพิ่มขึ้นมาเขาก็สามารถที่จะเอาเงินหยวนไปเป็นหนึ่งใน เงินมาตรฐานโลกเรียกว่าเงินกลางระหว่างประเทศได้แล้วเนี่ยนะครับ แม้ว่าตอนนี้ปริมาณยังน้อยแต่ถ้าเพิ่มขึ้นมาได้จะเป็นยังไงหรือมองในภาพใหญ่สมัยก่อนที่จะเกิดสงครามยูเครนก็คือว่าเอารูเบิลเป็นเงินกลางไหมอะไรเงี้ยที่เป็นเรื่องของเขานะครับนี่คือเรื่องการเงิน แล้วก็เรื่องการค้าเราก็จะพบว่าความขัดแย้งต่างๆเนี่ย เมื่อเกิดปัญหาทางการค้าประเทศที่มีปัญหามากสุดคือตะวันตกอารยธรรมดั้งเดิมเนี่ย แต่อารยธรรมที่มีเรียกว่ามาท้าทายที่เขาเรียกว่า axis of resistance ก็คือแกนของการต่อต้านต่อต้านอะไรต่อต้านตะวันตกเนี่ยเขาไม่ค่อยเดือดร้อน มันก็จะมีแกนมีใครบ้างไล่ตั้งแต่ตะวันออกมาตะวันตกก็จะมีเกาหลีเหนือมีจีนมีรัสเซีย มีอิหร่านแล้วก็มีประเทศในแอฟริกาบางแห่งที่ที่จะ ไม่ด้วยฝ่ายเรื่องทุนนิยมไม่ด้วยตะวันตกโดยเห็นว่าประเทศควรจะเป็นเผด็จการเอาเงินทั้งหลายเนี่ยมากองไว้ที่รัฐบาลรัฐบาลค้าขายเองเอาเงินเข้าเข้าส่วนกลางอย่างเงี้ย ตรงข้ามกับฝ่ายตะวันตกที่มีเรื่องการเรื่องการลงทุนมีทุนในทุนข้ามชาติแล้วก็มีการกระจายรายได้นี่เป็นความขัดแย้งใหญ่ที่มันเกิดขึ้นอยู่ระหว่างนี้หนึ่งมันขัดแย้งมานานแล้วเป็นสิบปีแล้วถึงจุดหนึ่งเอาละเล่นด้วยการทหารเลยมันก็ไปเกิดการเกิดการต่อสู้กันเพราะว่า อย่างเอาเริ่มจากรัสเซียกับยูเครนก่อน รัสเซียเขามองว่าถ้าจะสู้กับตะวันตกได้เนี่ยเขาต้องใหญ่เพราะตอนนี้เขาสู้กับสหภาพยุโรปอยู่ใช่ไหมแล้วก็สหรัฐอเมริกาเหมือนรัฐเล็กๆอ่ะจำนวนมากห้าสิบกว่ารัฐรวมกันเป็นรัฐใหญ่สหภาพยุโรปก็เป็นเป็นกลุ่มประเทศที่เจริญแล้วก็ใหญ่พอสมควร รัสเซียเคยใหญ่ที่สุดเคยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแล้วอยู่ดีๆเนี่ย เอ๊ะมันมันไปเป็นสหภาพโซเวียตอยู่พักหนึ่งยิ่งใหญ่เข้าไปใหญ่เข้าไปครึ่งยุโรปแล้วเสร็จแล้วก็หดลงมากลับเป็นรัสเซียแบบเดิมเพราะมันแตกออกไป เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้ากลับไปอย่างเดิมเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่ไหมเขาจะได้ทั้งเทคโนโลยีได้ทั้งเงินได้ทั้งคนมาเพื่อจะสร้างเขาได้ยิ่งใหญ่เหมือนยุโรปเหมือนสหรัฐอเมริกาอันนี้เป็นความฝันของปูตินเขากลับไปเป็นสหภาพโซเวียตก็เลยเริ่มที่จะใช้กำลังทหาร พอเริ่มใช้กำลังทหารปั๊บมันก็ ทำไปทำมาไปติดอยู่ในยูเครนอิหร่านซึ่งก็ไม่ชอบตะวันตกมานานแล้ว เขาก็จะสู้กับจริงๆในตะวันออกกลางก็สู้กับซาอุดิอาระเบียเพราะว่าเขาเป็นชีอะห์ซาอุดิอาระเบียก็เป็นซุนนีสู้มาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว แต่ตอนนี้เขาก็เห็นว่าทางซาอุดิอาระเบียเขาจะอยู่ เรียกว่าเอียนไปทางตะวันตกมาก่อนตอนนี้ก็พยายามจะเป็นกลางนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวของอิหร่านเองเขาต่อต้านตะวันตกเต็มที่แล้วก็โดนโดนบอยคอตด้วย ก็เลยส่งออกการก่อการร้ายทั่วไปอาวุธต่างๆในการก่อการร้ายก็จะเห็นว่าอาวุธทั่วโลกถ้าเราดู geopolitics นี่ก็คือเป็นการสู้ระหว่างอาวุธตะวันตกกับอาวุธของรัสเซียอิหร่าน ทั่วไปหมด ทั้งทั้งโลกเลยอาจจะมีอินเดียมาสอดแทรกนิดหน่อยในฐานะที่เป็นประเทศเกิดใหม่ไอ้ต่างๆเหล่านี้เป็นการต่อสู้กันระหว่างอารยธรรมต่างๆนะครับ นั้นเราก็จะเห็นว่าในอนาคตเนี่ยมันจะไปกันขนาดไหน ถ้าไปขนาดไหนประเทศที่พร้อมจะก่อสงคราม ถ้าจะมีการสู้กันจริงๆก็จะมีรัสเซียกับสหรัฐนี่เป็นเป็นคู่คู่คู่หลัก
ค่ะ
แล้วก็มีจีนกับสหรัฐเป็นคู่อีกคู่หนึ่งน่าเป็นคู่รองเพราะว่าจีนเนี่ยเน้นการค้าขาย มากกว่าจากกำลังทางทหารคือรัสเซียเนี่ยเขาเป็นอุตสาหกรรมการทหารแท้ๆเลยค้าขายไม่เป็น ก็ให้ อ่าเขาเรียกอะไรนักลงทุนไทยเนี่ยไปช่วยสอนด้วยนะ แล้วก็ประเทศจีนไปช่วยอะไรเงี้ยจนเดี๋ยวนี้ก็เริ่มสอนประเทศจีนในรัสเซียแล้วอะไรต่างๆเนี่ยมัน เขาไม่เป็นเขาเลยต้องการที่จะทำเรื่องของ การส่งออกอาวุธนะครับตอนนี้ เราจะอาวุธที่ไหนมาสู้กันนะมันเป็นตะวันตะวันตกกับตะวันออกอย่างนี้ก็ต้องมีแค่สองประเทศนี้ของจีนก็รับของรัสเซียมาผลิตแล้วก็เติมเทคโนโลยีบางอย่างไปเพราะว่าจีนเนี่ยพยายามแข่งขันด้านไฮเทคโนโลยีกับทางตะวันตกเรื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์บ้างอะไรต่างๆนะหรือว่าเป็นนาโนเทคโนโลยีเพื่อสู้กับไต้หวัน อ่าเนี่ยก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองให้แข็งแรงเพราะว่าเวลาจะสู้กันให้ถึงที่สุดเนี่ยของด้านทั้งการค้าและการทหารคือเทคโนโลยี
ค่ะ
แล้วก็การเงินไอ้ตัวสองสามตัวเนี่ยมันเป็นตัวที่ เพื่อจะเป็นตัววัดว่าใครใครแน่กว่ากัน ไปดูเรื่อง เอกสารด้านด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็จะพบว่าก็จะมีว่าสหรัฐนี่ได้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่แล้วนะอีกสักพักนึงก็จีนรุ่นใหม่แล้วนะก็สู้กันไปสู้กันมาสิ่งต่างเหล่านี้คือการพยายามจะครองความเป็นเจ้า ถ้าคุณครองความเป็นเจ้าเนี่ย ทรัพยากรต่างๆของประเทศบริวารกับประเทศที่ต้องต้องพึ่งพาคุณเนี่ยมันจะไหลเข้า เข้าของคุณขณะเดียวกัน ไอ้ตัวของสหรัฐอเมริกาเขามีดอลลาร์ ดอลลาร์ซึ่งเป็นตัวการซื้อขายน้ำมันเป็นหลักคนก็พยายามเลิกน้ำมันยุสหภาพยุโรปพยายามไม่พึ่งพา จะมีเป็นยูโรแล้วพยายามไม่พึ่งพาดอลลาร์แต่ซาอุดิก็ยังซื้อขายเป็นดอลลาร์อยู่นะแล้วก็มีความสัมพันธ์เร็วๆนี้ที่ไปคุยกับจีนว่าเราจะซื้อขายเป็นหยวนไหมอะไรเงี้ยนี่คือคือการต่อสู้กัน
สามประเทศนี้นะคะที่มีความเสี่ยงจะเป็นคู่ขัดแย้งแม้ว่าโอกาสจะเกิดขึ้นน้อยนะคะคือถ้าประเมินพลาดหรือว่าเกิดแรงจูงใจอย่างเข้มข้นที่
อืม
จะจุดชนวนสงครามนะคะ
อืม
รัสเซียอเมริกาจีนนะคะเขาจะมีสิ่งที่เป็นแรงจูงใจอะไรที่ถึงขั้นว่าจะต้องนำประเทศและโลกเข้าไปสู่สงคราม
เอาสหรัฐก่อนเพราะว่าเข้าใจง่ายหน่อย สหรัฐเนี่ยจะเข้าสงครามทีหลังเสมอ ชนะมาสองครั้งนี่เข้าทีหลังเขาเขาเขาตีกันจนอ่อนเปรี้ยเพลแรงมาแล้วค่อยๆเดินมาอ่าผมชนะแล้วนะอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ในวิธีการของอเมริกาเขาทั้งครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองไม่ว่าจะโดนจมเรือหรือว่าโดนโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์แล้วแต่นะครับแต่ว่าเขาจะยังไม่พยายามเข้าทำให้สงครามโลกที่สองในคว่ำบาตรเรื่องน้ำมันญี่ปุ่นเห็นว่าถ้าจะอยู่ต่อไปนี่อยู่ไม่ได้แล้วก็เลยต้องเปิดฉากเพื่อจะกะว่ารบกับอเมริกาสักหกเดือนแล้วก็ขอเจรจาแบ่งเส้นกันในแปซิฟิกเราจะอยู่ต่างคนต่างอยู่ได้แต่มันพลาด
ค่ะ
มันพลาดแล้วเลยเลยเลยตำเลยไป ลักษณะเดียวกัน ในในนาโต้เนี่ยสหรัฐก็คนก็จะว่าเรื่องนี้ก็จริงก็ขยายนาโต้มาจากยุโรปตะวันตกใช่ไหมมากันเต็มมาจนยุโรปตะวันออก
ค่ะ
แต่ก็ต้องก็ต้องบอกว่าประเทศยุโรปตะวันออกเขาก็กลัวรัสเซีย เขาก็อยากมาอยู่ทางนี้เพราะว่าทางนี้เนี่ยตอนที่มันแตกเพราะอะไร เพราะว่าก็เห็นว่าในทางเรื่องของแนวทางตะวันตกคือเรื่องการค้าการลงทุนเนี่ยมันทำให้เจริญ ถึงแม้ว่าจะมีคนจนแต่มันก็มีเรื่องทุนมีการหมุนของเงินมีการหาเงินได้สมัยนั้นโซเวียตมีแต่การปันส่วนมีคูปองอะไรเงี้ยแล้วมันมันไม่พอใช้ต้องต่อคิวอะไรก็เห็นอยู่นะเขาก็อยากมาทางนี้กันถ้าจะมาทางนี้จริงคุณก็ต้องมาสวามิภักดิ์
ค่ะ
ก็มาเป็นนาโต้พอเป็นนาโต้รัสเซียก็เอ๊ะชักกลัวใช่ไหมอ่าแต่พอกลัวเนี่ยคือถ้ากลัวเนี่ยก็กลัวไปแต่เมื่อไหร่ที่คุณ
ค่ะ
ล้ำเส้นปั๊บเนี่ยก็คือบุกเขาปั๊บเนี่ยนั่นแหละมันเริ่มมีปัญหาก็ถ้าว่าเหมือนพลาดเหมือนญี่ปุ่นบุกเพิร์ลฮาร์เบอร์
ค่ะ
มันเกิดอาการพลาดแล้วมันไปติดกับ
อืม
ญี่ปุ่นก็ติดกับที่เพิร์ลฮาร์เบอร์
ค่ะ
รัสเซียก็มาติดกับอยู่ที่ยูเครน มันเลยติดอยู่อย่างนี้นะครับเราก็จะมองเอ๊ะ ไอ้อย่างนี้จะเป็นยังไงก็จะพบว่าอเมริกาก็ยังไม่ค่อยช่วยนะ ส่งส่งให้นะแล้วเดี๋ยวมันทำเป็นดึงไว้อะไรต่างๆนะ
ค่ะ
นี่มันชัดเจนว่าอเมริกาเนี่ยมันมีจังหวะจะโคนในการที่จะไม่เข้าไปสร้างสงครามก่อนแต่การกวน เหมือนกับที่แถวไต้หวันไต้หวันอะไรเงี้ย แถวทะเลจีนใต้การไปกวนเขานะมีเหมือนกับเล่นบอลนะเล่นตามเล่นตามกติกาแต่มีตุกติกอยู่แต่คุณคุณอย่าอย่ามายุ่งกับผมนะถ้าคุณมายุ่งกับผมเพราะคุณใบแดง
ค่ะ
เนอะไหมไอ้ผมก็ไม่ได้ใบเหลืองนะผมก็หลอกไปเรื่อยกวนไปเรื่อยนะนี่คือวิธีการของเขานี่นี่ฝั่งหนึ่งละ
จากนั้นมุมมองท่านพงศกรสหรัฐเขาจะไม่เป็นฝ่ายเริ่ม
ไม่เริ่ม พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกแต่กวนนะ กวนมันเหมือนเริ่มไหม
ค่ะ
มันเหมือนเริ่มกันนะแต่แต่ไม่ไม่ไม่ถึงจุดที่จะต้องทำอะไรอ่ะ
ใช่ อืม
เป็นการบีบให้คุณต้องออกตัวก่อนแล้วคุณก็คุณก็พลาด
ค่ะ
นะ ไอ้ทีนี้มาทางรัสเซียกับจีนมีสองคู่ที่เหมือนกันอย่างหนึ่งมีความฝัน ของรัสเซียเนี่ยปูตินก็เป็นความฝันส่วนตัวเขาเพราะเขาอยู่สมัยโซเวียตเก่า
ค่ะ
เป็นสายลับอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเขาก็ฝันว่าจะกลับไปเป็นสหภาพโซเวียตเดิมซึ่งมันไม่ง่ายโลกมันเปลี่ยนไปเยอะการเชื่อมโยงของคนในโลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วคนไม่ยอมเยอะแต่เขาเขาฝันอยู่ในความฝัน ไอ้คนอยู่ในความฝันเนี่ยมันเลยส่งผลให้มีการลุกลานยูเครน ทางท่านสีเขาก็มี China's Dream นะ
ค่ะ
เป็นความฝันของชาวจีนไม่ใช่ฝันว่าจะอะไรนะหนึ่งประเทศสองระบบจะเป็นอันเดียวกันไม่ใช่ ฝันว่าจะกลับเป็นเบอร์หนึ่งของโลกใหม่ เพราะสมัยก่อนจีนเป็นเบอร์หนึ่งของโลกจริงๆขนาดที่เขาก็ต้องไปดูไอ้เขาเรียก
อืม เป็น Great China
ใช่ไปดูที่เขาเขียนเขาเขาเขาคิดเขาเขียนเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าจีนเนี่ยเจริญรุ่งเรืองสูงสุดขนาดที่ยุโรปยังไม่มีอะไรเลยก็จริงของเขายุโรปยังเป็นป่าเถื่อนอยู่เป็นอัศวินตีกันอยู่เลยแต่ว่ายุโรปอย่างเจิ้งเหอเนี่ยเขาก็แล่นเรือไปจนแอฟริกาอะไรต่างๆเนี่ยถ้าถ้าไม่หยุดไปก่อนเนี่ยจะยิ่งใหญ่มากนะครับแต่นโยบายจีนสมัยนั้นนะไม่นิยมที่จะไป
ค่ะ
มีอาณานิคมอยู่ไกลๆเพราะว่าเขาจะไม่ใช่ไม่ใช่ยุคล่างอาณานิคมมันต่างกันเขาจะอยู่ในบริเวณของเขาเองแต่ความคิดอย่างนี้เนี่ยก็ทำให้ท่านสีฝัน พอฝันปั๊บ คนฝันสองคนเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าใครจะจะเปิดสงคราม
ค่ะ
แต่ว่ารัสเซียไปละปูตินไปละนะครับจีนมีข้อดีอยู่อย่าง เขามีนักยุทธศาสตร์เยอะและนักยุทธศาสตร์เนี่ยเขาจะพยายามที่จะพูดจาหรืออะไรต่างๆแม้ว่าบางทีเนี่ย เรียกว่าบารมีท่านสีเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้น
ค่ะ
คนกลัว และโพลิตบูโรเนี่ยนะไอ้ที่ที่เดิมมีหลายๆฝ่ายเนี่ยกลายเป็นของท่านสีหมดแล้วในรอบรอบหลังเนี่ย
ค่ะ
รอบสามเนี่ยอันตรายมากเหมือนกับท่านจะเริ่มจะกระชับอำนาจแล้วเราก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นอำนาจเบ็ดเสร็จของตัวเอง ซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เขามีสิทธิ์ที่จะ คิดแบบปูตินได้คือไอ้ฝันละอยากทำไหมอ่า นี่ต้องไปดูต่อตัวอย่างเนี่ยที่เราไม่ต้องพูดถึงระบบเศรษฐกิจภายในคณะที่จะมีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องไอ้ระบบธนาคารเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องฟองสบู่เนี่ยก็อาจจะแก้ได้แล้วแล้วแต่แต่ต้องไปดูเขาว่า ช่วงที่มีโควิดเนี่ย พรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยนะครับ เขาสู้กับประชาชนไม่ได้ และคนที่มีปัญหากับเขานี่ก็คือ เป็นมณฑลที่เป็นมณฑลเกี่ยวกับอุตสาหกรรม ที่อยู่ริมทะเลทั้งหมดเลยไอ้มหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยนะอยู่ริมทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นเป็นแคว้นที่สร้างประเทศเป็นแคว้นที่สร้างความเจริญมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วอะแล้วก็ส่งเงินเข้าส่วนกลางคือข้างในจีน
ค่ะ
inland เขาเนี่ยจะค่อนข้างจน พรรคคอมมิวนิสต์ต้องพึ่งพา แล้วมันมีช่วงที่เขาเป็นใน zero COVID เนี่ย
ค่ะ
บังคับหมดเลยเนี่ย
ล็อกดาวน์
อ่าเรียกว่าประท้วงเป็นครั้งแรกๆเลย
ค่ะ
ใช้เวลาสั้นมากอาทิตย์เดียวอะเอาถอยเลย แปลว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนตอนนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องเอเวอร์แกรนด์เลยนะมันมีทีหลังนะ
ค่ะ
กลัว กลัวคนชั้นกลางกลัวคนที่เป็นนักผลิตอยู่ใน ไอ้มณฑลที่อยู่ริมริมทะเลเพราะตรงนี้ไม่เอาด้วยที่คุณพัง ไอ้เรื่องนึงที่คนมองไม่ค่อยเห็นก็คือว่าจีนเนี่ย มีความพึ่งพาตะวันตกสูงมากเพราะว่า เขามีสองเรื่องหนึ่งเขาต้องส่ง ส่งสินค้าไปประเทศไหน เขาไม่ได้ส่งอยู่ในจีนเฉยๆคือท่านสีเมื่อรอบสามบอกว่าให้มีการซื้อขายในประเทศแบบสหรัฐสหรัฐนี่สามารถปิดประเทศได้เฉยๆนะซื้อขายภายในด้วยสามปีไม่ต้องยุ่งกับใครเลยอยู่ได้
อืม แต่จีนนี่เขาพึ่งพาการส่งออกมาก
จีนไม่ได้ ไม่ได้ต้องใช่มันต่างกันเขาต้องพึ่งพาต้องเขาต้องส่งออกก็คือสหรัฐกับทางยุโรป
ค่ะ
หนึ่งในสามของรายได้ของเขาเนี่ยอยู่ทางนี้ก็มีพวกเยอรมันมีก็ทางตะวันออกก็มีเกาหลีใต้มีญี่ปุ่นอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาต้องต้องพึ่งพา
ค่ะ
ถ้าเกิดมีปัญหาปั๊บพวกนี้จะเป็นแกนตะวันตกนั่นเลยเพราะแกนตะวันตกเขาก็ไม่ไม่ค้าขายดูคุณหายไปหนึ่งในสามคุณจะไปตอบคำถามนักธุรกิจที่อยู่ริมทะเลได้ยังไง
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องน้ำมัน น้ำมันจะพูดถึงทางทางพม่าได้ด้วยเพราะว่าน้ำมันเนี่ยที่เขาที่เขาต้องส่งมาเนี่ยเขาต้องพาตะวันออกกลางเกือบทั้งหมดเลย แล้วก็ไปพึ่งพาไอ้ท่อน้ำมันที่เมียนมาเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าเกิดสงครามแล้วสิงคโปร์ซึ่งเป็น ally หรือเป็นพันธมิตรของอเมริกา หรือแม้แต่มาเลเซียฟิลิปปินส์เนี่ยเขาปิดขึ้นมาเนี่ย เสร็จเหมือนกันไม่รู้จะเอาน้ำมันจากไหน เราจะรบต้องมีน้ำมันไม่มีน้ำมันก็รบไม่ได้
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเขาคำนวณแล้ว เพราะว่าแพ้ชนะสงครามไม่ได้แพ้ด้วยรถถังเครื่องบินอะไรเท่าไหร่แพ้ด้วยการส่งกำลังบำรุง ไม่มีเชื้อเพลิงไม่มีน้ำไม่มีอาหารแพ้
อืม
สามเรื่องเนี่ยถ้าคุณไม่มีคุณคุณเสร็จเลย
ค่ะ